อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของลูกนะคะนี่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ Eye Wipe นะคะ Pet Eye Wipe เช็ดตา มันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้ ไม่เช็ดให้ สำหรับน้องหมาที่แบบมีน้ำตานะ <laughs> ปังกระดังเลยเหรอลูก <laughs> แม่เช็ดตาก่อนเร็วๆจะไปนอนแล้วง่วงนอนแล้วเนี่ย เช็ดไป สองด้าน แล้วก็ปกติหยอดตานะใช้น้ำยาหยอดตาของคนนี่แหละ ก็คือหยอดวันละครั้งก็พอนะคะก็จะเป็นยี่ห้อนี้ Visible Eye นะคะก็จะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะ เป็นแบบนี้ ลูกกลัวมากนะ แบบนี้แต่ฉีดเช็ดไปแล้วตอนเช้า ลูกวิ่งหนีเลยแหละเห็นนะเนี่ย เช็ดตาเช็ดหู เช็ดหูให้ลูกก่อน ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดหู มูชิ Pet Eye Ear Stay Clean ใช่ปะ ไม่ใช่ Stain Remover แม่ก็พูดไปเรื่อย แม่รู้ละคือว่าลูกเบื่อมาก เดี๋ยวแม่เช็ดให้ก่อน 2แผ่นนะคะแผ่นมันจะเป็นบางๆดึงออกมามันมีน้ำยาอยู่ในนี้ละแต่จริงๆเรา มีน้ำยาเช็ดหูอีกต่างหากก็ดีนะตอนเอาลูกมาแรกๆก็จะเป็นแบบ ขี้หูเยอะๆเกิดกังหนาๆนะเพราะว่า ฟาร์มเขาไม่ได้เช็ดให้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็คือน้ำยาเหยาะเข้าไปในหูนะแต่เราจะเหยาะไปอย่างนี้ อ่ะง่วงนอนแล้วลูกลูกง่วงนอนแล้วโอเคเดี๋ยวแม่เช็ดหูให้เป็นอันว่าเสร็จกิจวัตรประจำวันของลูกแล้วนะคะเช็ดหูเช็ดตาเช็ดเท้าเช็ดตัวฉีดสเปรย์ แม่ใส่ฮะ <laughs> ง่วงนอนเคิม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 ง่วงนอนเคิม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 ง่วงนอนเคิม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  <laughs> แม่บอกหมาบอกว่าแม่ผมเบื่อแล้ว แม่ผมเบื่อแล้วแม่เช็ดให้ผมเยอะแยะเลยทุกวันทุกวันเนี้ยผมเบื่อแล้ววันนี้มีคนชมลูกว่าหูสะอาดจังหูสะอาดจังหูน้องช้างสะอาดจังหูพี่บิลแล้วไงสะอาดจัง <laughs> ง่วงนอนไม่รู้นะ ง่วงนอนนะ นี่กัดแม่ละแปลว่าง่วงละ ไม่มีอะไรละเยี่ยมข้างนี้อีกหน่อยหนึ่งลูก ข้างนี้อีกหน่อยหนึ่งแม่รู้แล้วอย่าดื้อห้ามดื้อ ห้ามดื้อหูดื้ออยู่ไหนหูดื้อ คนเก่งของแม่โอเคมีไหมดำๆไหมเช็ดตรงนี้ด้วย เช็ดใบหูใบลานด้วยห้ามดื้อ ห้ามดื้อ นี่แม่เช็ดให้ใบลานเช็ดใบลานก่อน เช็ดใบลานก่อนเช็ดใบลานก่อน <laughs> ไอหมาน้อย ไปเสร็จแล้ว